โมนาโค
Back, that ass fat and she don't know how to act. When she back that thing up on the nigga, it's a
บอกเลยนะคะว่าเมืองนี้เนี่ยไม่รวยจริงอยู่ไม่ได้ค่ะ นี่ทะเล นี่ช็อป Oh my god go go สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับมิวกี้คือแม่สุดแซ่บสวยเซ็กซี่แล้วก็ซื่อสัตย์แล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันเนะ โมนาโค
Back, that ass fat and she don't know how to act. When she back that thing up on the nigga, it's a wrap. I'm just tryna hit it once, I'ma take it to the back. Think she
วันนี้นะคะมิวกี้จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปเที่ยวรอบเมืองโมนาโคกันนะคะ ไปดูว่าค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่เขาบอกว่าเมืองคนรวยเนี่ยมันรวยยังไง แล้วมันจะแพงอะไรขนาดนั้นจริงๆหรอ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ไปค่ะกันเนไป
Gonna be the end of me. I wanna say something, but you are all that I see. You got dynamite, that smile's gonna be the end of me.
และนี่คือโรงแรมของเรานะคะเพื่อนๆ Hotel de Paris Monte Carlo นะคะ จะบอกว่าโรงแรมเราเนี่ยคือมี Cartier อยู่ในโรงแรมด้วยนะคะ แล้วก็เดินจากโรงแรมมา3ก้าวก็คือ Van Cleef and Arpels ค่ะ ส่วนแกนี้ก็คืออยากได้คันนู้นค่ะคุณพ่อ
Over my tie.
ไปแล้ว
Back, that ass fat and she don't know how to act. When she back that thing up on the nigga, it's a wrap.
คือตอนนี้ daddy กำลังแบบว่าอึ้งกับเมืองอยู่เพราะว่า everywhere คือมีแต่ซุปเปอร์คาร์
เดี๋ยวผมจะทำคลิปหนึ่งคลิปดูซุปเปอร์คาร์มอนเตคาร์โล
Oh man, I think she might could be a fan. Made me think twice, so it might could be a
ตอนนี้เราขับรถหลงมากันนะคะ แต่นี่ค่ะ คุณดูบ้านคนนะคะ คุณดูบ้านเขา Oh my god
Tryna set a nigga up, you could try, but whoa, these hoes ain't loyal. Probably took your number, but you know I won't call you. Rather stay on point, cause I
อันนี้ชอบที่นี่ไหมลูก
pussy run the world.
ทำไมถึงชอบที่นี่ครับ
ก็ที่มันสวยอ่ะ
ถึงร้านแล้วนะคะ ชิลมากอ่ะ แล้วอากาศดีมาก เพื่อนๆขาจะบอกว่า beach ที่นี่คือสวยมาก ตอนนี้นะคะที่นี่เขาก็ยังให้ใส่แมสนะคะ เขาก็จะเขียนขึ้นจอไว้เลยว่าให้ใส่แมสนะคะ ในที่ที่เป็น Public ค่ะ มื้อแรกของโมนาโค แล้วก็มื้อแรกของวันนี้นะคะ เราจะมาดูกันว่าอาหารของเขานะคะ ราคาเป็นยังไงบ้าง แล้วก็รสชาติเป็นแบบไหนค่ะ ชอบมากเลยนะคะ ร้านที่มีที่วางกระเป๋าให้แบบนี้นะคะ ไม่ต้องวางกระเป๋าที่พื้นไม่ต้องมานั่งวางที่หลังโอเค
Don't think about it too much like Sanford.
คือเรามาถึงร้านนะคะเพื่อนๆตอนประมาณ 11โมง50 นาที แต่ว่าทางร้านนะคะ ยังไม่ทำอาหารให้เราต้องรอให้ 12นาฬิกาจุด00 เป๊ะก่อน เพราะว่าครัวไม่สามารถเปิดได้ตอนนี้นะคะไม่เป็นไรค่ะ ระหว่างรออาหารนะคะ ก็จะมารีวิวกำไลให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ค่ะตัวนี้นะคะ คือกำไลนาคนิมิตค่ะ พอดีว่าคุณแม่แล้วก็พี่แดนนี่นะคะ ถามตลอดเลยว่าไปซื้อกำไลใหม่มาตอนไหนนะคะ คือพอเมื่อกี้เห็นกำไลนาคนิมิตนะคะ ก็รู้สึกชอบเลย เพราะว่าตัวเองอ่ะเป็นคนชอบใส่กำไลอยู่แล้วนะคะเขาเป็นเครื่องประดับมงคลที่แบบไม่ได้ดูน่ากลัวนะแม่เนาะแบบ ตอนนี้คุณแม่แบบอยากได้มากเลยนะคะ คุณแม่บอกว่าสวยมาก คือเราแต่งตัวแฟชั่นเนาะ จะให้เรามาใส่อะไรที่มันแบบดูน่ากลัวอย่างเงี้ยเราก็ไม่กล้าใส่ตัวนี้นะคะ เขาไม่ได้แค่แบบดีไซน์สวยเก๋นะคะ เขามีพุทธคุณด้วย ก็เรียกว่าแบบเป็นเหมือนที่พึ่งทางใจอย่างหนึ่งคือใส่มาแล้วแบบอ่ะมันเข้ากับการแต่งตัวได้ถูกไหมแม่ เพราะว่าเวลาแบบกี้มาต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะกี้จะแต่งตัวเยอะ จะแต่งตัวแบบแฟชั่นมากๆนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเครื่องประดับก็สำคัญมาก การที่เราจะเลือกใส่อะไรนะมันก็คือต้องแบบดูเก๋ดูแฟร์และกำไลนาคนิมิตนะคะเพื่อนๆค่ะเขาได้รับการปลุกเสกมาแล้วเรียบร้อยค่ะ ก่อนที่มิวกี้จะซื้อนะคะมิวกี้ก็ดูรีวิวนะคะ เห็นหลายๆคนใส่อะไรเงี้ยก็ดูแล้วเขาก็บอกกันว่าแบบปังมากก็เลยแบบอ่ะขอลองหน่อยละกันก็บอกแล้วนะคะว่าแบบไม่ได้เป็นคนเชื่อแต่ก็แบบงมงาย มันต้องอย่างนี้เพื่อนๆขอเล่าแบบนี้ก่อนนะคะว่าแน่นอนแหละมิวกี้อะค่ะก็เป็นคนที่แบบทำอะไรมาจากศูนย์จนถึงวันนี้มิวกี้ก็เชื่ออย่างหนึ่งนะว่าโอเคแหละมันอยู่ที่ตัวเราทำด้วย แต่มิวกี้ก็เชื่อในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราก็เชื่อในเรื่องแบบศาสตร์ต่างๆ ความมูต่างๆเอาตรงๆคือเชื่อหมด และที่มิวกี้ตัดสินใจซื้อกำไลนาคนิมิตนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะเป็นสแตนเลสแท้ชุบ 18K ค่ะ แล้วก็ฝังเพชรนะคะ CZ นะคะ หรือว่า CZ 4 จุดค่ะ ก็คือตามศาสตร์ของฮวงจุ้ยเลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็คือสามารถโดนครีม โดนน้ำใส่อาบน้ำได้เลยนะคะเพื่อนๆ คืออย่างที่มิวกี้เคยเล่าให้เพื่อนๆฟังว่ามีคนถามว่ามิวกี้เคยถอดกำไลไหมมิวกี้ไม่เคยถอดเลยค่ะ คือใส่ตลอด มีถอดบ้างแบบถ้าเวลาต้องทำงานหรือทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าแบบโดยปกติแล้วก็จะเป็นคนแบบไม่ถอดกำไลนะคะ ฉะนั้นก็จะชอบกำไลที่แบบโดนน้ำได้อาบน้ำได้โดนเหงื่อโดนครีมโดนอะไรได้หมดค่ะ ที่สำคัญนะคะก็คือไม่ลอกไม่ดำไม่คันค่ะกำไลนาคนิมิตนะคะเขาจะมีทั้งหมด 2 สีค่ะ คือมีสีทองแล้วก็สีนาคนะคะ แต่ละสีเนี่ยก็จะมีความหมายที่มันแตกต่างกันไปนะคะ หรือพุทธคุณที่มันแตกต่างกันไป ตัวมิวกี้เองเนี่ยเลือกใส่ 2 อันไปเลย เพราะว่าก็จะได้ทั้งสีทองแล้วก็สีนาคจากที่ปังอยู่แล้วคือปังหมู่ปังคู่ปังรวมงมงายอยู่แล้วพุ่งตรงคือสีทองนะคะ ก็จะช่วยแบบเรื่องการเงินการค้าขายนะคะ ดูดทรัพย์ดูดเงินดูดทองต่างๆ ค่ะ เกี่ยวกับธุรกิจชื่อเสียงเงินทองต่างๆ ค่ะ ความรุ่งเรืองค่ะ สีนาคนะคะเขาจะเด่นเลยนะคะ ในเรื่องของเมตตามหานิยมค่ะ เรียกว่าแบบมหาเสน่ห์แล้วก็เรียกแต่แบบสิ่งดีๆเข้ามาหาตัวเราค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากได้กำไลสายมูแบบมิวกี้นะคะ ก็ลองดูนะคะว่าอยากจะพกสีไหนเอาไว้นะคะ แต่โดยส่วนตัวมิวกี้เนี่ยเลือก2สีเลยนะคะ เพราะว่าความปังมันก็จะได้แบบเพิ่มพูนทวีคูณ อันนี้คือความเห็นส่วนตัวนะคะ
Got these voices in my head, baby. I can focus. Feels like I've been hypnotized.
อร่อยมาก มีเพื่อนด้วย ลุ้นกันนะคะว่ามื้อนี้ราคาเท่าไหร่
I'm all alone.
ราคานะคะก็ประมาณ 5,000 กว่าบาทค่ะเพื่อนๆ ก็ถือว่าเทียบเท่าร้านอาหารหรูๆบ้านเรานะคะ ไม่ได้โหดร้ายเกินไป ก็โอเคค่ะ ได้บรรยากาศเนาะ ตอนนี้นะคะเราก็ทานอาหารเสร็จแล้วค่ะ มิวกี้กำลังจะเดินไปที่ซาลอนนะคะ เพราะว่าอยากจะรู้ว่าซาลอนที่เนี่ยร้านที่แบบปังๆเนี่ยเขาราคาเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราลองไปสระผมกันนะคะว่าผมสยายอย่างนี้ ผมต่อแบบนี้นะคะ ที่นี่เขาจะคิดราคาเท่าไหร่นะคะเราไปดูกันเลยค่ะ วิวสวยมาก ทะเลสวยมาก ท้องฟ้าแบบสีสวยมาก
I can focus.
Feels like I've been hypnotized.
นี่คือโรงแรมของเรานะคะ ก็บอกแล้วว่าโรงแรมเรามี Cartier แล้วก็มี LV ติดกันเลย ตอนนี้เรากำลังตะเวนไปหาร้านทำผมกันอยู่นะคะ อยากสระผมมาก แล้วก็อยากรู้ด้วยว่าราคาเท่าไหร่ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆค่ะมิวกี้ก็ได้ร้านสระผมแล้วนะคะ ก็จริงๆร้านที่พี่แดนนี่หาเอาไว้ให้นะคะ ที่แบบหรูหราหมาเห่าก็คือจะต้องรอคิวนะคะ ต้องจองคิวแบบหลายชั่วโมงมากแล้วเราก็แบบไม่ได้มีเวลาขนาดนั้นนะคะมิวกี้ก็เลยลองวนหาแถวๆโรงแรมดูนะคะ ก็มาเจอร้านนี้คือร้านเนี่ยไม่ได้ใหม่เลยเอาเรียกง่ายๆว่าเก่าเลยก็ว่าได้นะคะ แต่ว่าดูดีอยู่ไม่ได้แบบเก่าแบบกุ๊กกูนะคะ ก็คิดว่าน่าจะมีราคา เพราะว่าก็ใกล้ๆกับโรงแรมมิวกี้เลยนะคะ มาดูกันว่าสระกี่น้ำก่อนอันดับแรก แล้วก็ราคาเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันค่ะ เกาแรงมาก เกาแรงฉ่ำ2 รอบแล้วค่ะสระ2 รอบแล้วค่ะ อันนี้คุณแม่มิวกี้สระด้วยนะคะ สรุปนะคะเพื่อนๆก็คือสระ2 ครั้งค่ะ แล้วก็ลง conditioner นะคะ แล้วตอนนี้เขาก็หวีให้มิวกี้อยู่ ก็มีความแบบผ่อนคลาย relax ซึ่งร้านเนี้ยมิวกี้คิดว่าน่าจะเป็นร้านดังนะคะ แต่ว่าอาจจะแบบเก่าหน่อยนะ แต่ทำดีเนาะแม่เนาะ
ใช่ใช่ดีค่ะ
แล้วก็มิวกี้จริงๆแล้วเป็นคนไม่ได้สะดวกชอบแบบจองอะเราก็แบบเป็นนักท่องเที่ยวอะเนาะถ้าจะให้เรามารอแบบ2 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยเราต้องวนรถกลับมาที่เดิมมิวกี้คิดว่าแบบน่าจะไม่เหมาะนะคะ ก็เลยเลือกร้านที่เราทำได้เลยนะคะ ซึ่งก็มาเจอร้านนี้ แต่อยากจะบอกว่าเขาแบบทำดีมากเนาะแม่เนาะ
ใช่ดี
ค่ะดีมาก
This town's so lame, I'm feeling so wired. It's 4 a.m.
ยายกำลังจะตัดผมนะคะมิวกี้บีบทรงไปแล้วเดี๋ยวดูว่าจะออกมาทรงไหนนะคะ
Drive away, oh yeah.
เขาไดดีมากเลยนะคะ ของมิวกี้คือไดเก่งมาก นี่ไดนะคะ แบบไม่ได้หนีบเลยนะชอบมากเลยอ่ะ สวยมาก อยากเก็บแม่ สวยมาก ตัดดีมาก
สวย
ตัดแบบตามที่แม่ต้องการเลยคือมี volume นะคะทำดีมากบอกแล้วร้านนี้น่าจะเป็นร้านแบบร้านเก่าแก่อะพี่แดเนียลบอกว่าเป็นร้านเก่า
ใช่ใช่ เก๋าค่ะเก๋าค่ะ
นั่งรอมามีกันเหรอ
ใช่ นั่ง drink ชนแก้วกันอ่ะชน
มาชนแก้วกันหน่อย ว้าว ก็คือของคุณแม่
ครับ เกือบ 4,000 ของคุณมิวกี้ประมาณ 3,000 กว่า รวมกันอ่ะ2 คน 7,000 ครับ รู้เรื่องนะให้มากินข้าวอีกนะ
ตรงนี้ของคุณแม่ 4,000 ของทรงนี้สระใดอีก
โอ้ ครับ ครับ
3,000 กว่ารวมแล้ว2
ครับ
คนก็คือ 7,000 ค่ะ แต่สวยและทำดี
<laughs>
คุ้มค่า
ถึงเวลาแล้วค่ะ คุณแม่มิวกี้มาแล้วไม่แวะ มันเหมือนมาไม่ถึงนะ ดู โอ้โห ดู เห็นไหมบอกแล้วว่ามีแบบซุปเปอร์คาร์ตลอดเวและนี่คือการรีวิวเมืองคนรวยค่ะ นี่ทะเล นี่ shop Oh my god go go และนี่นะคะก็คือความ Luxury นะคะของเมืองโมนาโคค่ะเพื่อนๆค่ะซึ่งจริงๆค่ะเพราะนี่คือ Hermes นะคะโกยาแล้วก็มิวมิวนะคะกุชชี่ก็คืออยู่ติดกับโรงแรมที่มิวกี้พักเลยนะคะแล้วตึกด้านข้างตรงนี้นะคะก็คือคาสิโนที่ไฮโซที่สุดค่ะถ้าให้มิวกี้รีวิวโมนาโคนะคะให้กี่คะแนนมิวกี้บอกเลยว่ามิวกี้ให้เต็ม10ค่ะเพราะว่ามิวกี้ชอบทุกอย่างที่นี่เลยนะคะชอบบรรยากาศชอบความ Luxury นะคะคือเท่าที่มิวกี้ขับไปมาเนี่ยคือถนนเนี่ยสวยหมดเลยนะคะเพื่อนๆและอย่างที่เล่าให้ฟังนะคะก็คือมีซุปเปอร์คาร์หรือว่าแบบรถหรูๆเนี่ยแบบตลอดเส้นทางถนนเลยนะคะมันเป็น feel ที่แบบเข้าใจคำนี้ว่าแบบเสพความรวยคืออะไรอะในส่วนของภาษานะคะคนใน shop หรือว่าคนทั่วไปก็จะพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้นะคะก็จะเป็นภาษาแบบฝรั่งเศสจริงๆแล้วก็มีหลายๆเชื้อชาตินะคะที่มารวมตัวกันอยู่ที่นี่นะคะซึ่งมิวกี้เชื่อว่าหลายๆประเทศก็คงเป็นเหมือนกันซึ่งจะมีคนที่หลากหลายนะคะคือมิวกี้เนี่ยก็เรียนอินเตอร์มานะคะแต่ว่าเอาจริงๆก็ไม่ได้แบบเก่งภาษาขนาดนั้นอ่ะก็ลืมบ้างอะไรบ้างอ่ะบอกตรงๆนะคะพูดตรงๆเลยแต่ว่าถ้าเราพยายามที่จะเข้าใจนะคะแล้วก็ไม่อายที่จะสื่อสารมิวกี้เชื่อว่าเราก็จะสามารถสื่อสารได้นะคะอย่างเช่นร้านทำผมที่มิวกี้ไปเนี่ยทุกคนทั้งร้านไม่มีใครพูดภาษาอังกฤษได้เลยภาษาเดียวที่เราใช้ได้คือภาษามือแล้วเราก็แบบพยายามบอกเขาให้เข้าใจง่ายๆที่สุดเช่นแบบ wash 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 หลายครั้งที่เราแบบอายที่จะไม่กล้าพูดภาษาอังกฤษนะคะเพราะว่าเราโดนล้อบ้างหรืออะไรบ้างนะคะเช่นแบบเฮ้ย accent ไม่ดีเลยอ่ะเฮ้ยพูดไม่ถูกเลยอ่ะมันเลยทำให้เราอ่ะรู้สึกกลัวและไม่กล้าที่จะใช้ภาษาอังกฤษนะคะเพื่อนๆค่ะอยากฝากเพื่อนๆตรงนี้นะคะว่าไม่ต้องอายที่จะพูดภาษาอังกฤษนะคะมิวกี้คนหนึ่งเหมือนกันก็ไม่อายที่จะพูดนะคะแม้ว่าจะพูดผิดบ้างถูกบ้างขอแค่ให้เราสื่อสารเข้าใจรู้เรื่องก็พอนะคะแล้วก็คนที่นี่หรือคนต่างชาติอ่ะหรือเจ้าของภาษาเองอะค่ะเขาก็ไม่ได้มาตัดสินหรือว่ามา judge เรานะคะว่าเฮ้ยเราพูดภาษาอังกฤษไม่เก่งเราพูดไม่รู้เรื่องนะคะเรื่องของภาษานะคะเพื่อนๆค่ะมันขึ้นอยู่กับเราจะพยายามเข้าใจหรือเปล่าและผู้ฟังพยายามที่จะเข้าใจเราหรือเปล่านะคะส่วนตัวมิวกี้เองเนี่ยมิวกี้ก็เคยโดนแบบโดนล้อเหมือนกันในเรื่องเกี่ยวกับการพูดภาษาอังกฤษหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่มิวกี้เองก็แบบไม่สนใจค่ะไม่แคร์สำหรับคลิปนี้นะคะเพื่อนๆที่อยากได้กำไลแบบมิวกี้นะคะบอกเลยว่าความปังเขาเนี่ยมีถึง4ทิศทางเลยนะคะก็จะมีทั้งเรื่องการงานการเงินโชคลาภแล้วก็มหาเสน่ห์ค่ะที่มิวกี้เลือกที่จะรีวิวกำไลนาคนิมิตให้เพื่อนๆรู้จักกันนะคะคือข้อดีของเขาเลยนะคะนอกจากดีไซน์ที่สวยแล้วนะคะเขายังช่วยขจัดปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปจากเราด้วยนะคะแถมยังเสริมการงานการเงินเรื่องธุรกิจต่างๆของเราด้วยค่ะก็ช่วยในเรื่องของชื่อเสียงนะคะโชติช่วงชัชวาลค่ะก็ทำให้เราดูแบบมีบารมีวาสนาดูเป็นอัครมหาเศรษฐีแบบ คนโมนาโคอะค่ะและเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากได้นะคะมิวกี้จะขึ้นช่องทางที่สั่งซื้อให้เพื่อนๆไว้ตรงนี้นะคะและแน่นอนนะคะแฟนคลับแบรนด์มิวกี้ทั้งทีนะคะทางแบรนด์ก็น่ารักใจดีมากนะคะใครที่กดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะคะทางแบรนด์จะสุ่มแจกให้เลยค่ะ10รางวัลค่ะ รางวัลละ 2,590 บาทเลยนะคะโอเคค่ะและยังไงถ้าเพื่อนๆชอบคลิปที่มิวกี้พาไปเที่ยวนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้มิวกี้ด้วยนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ EP ต่อไปคุณแม่มิวกี้จะพาไปเที่ยวไหนนะคะติดตามดูเลยค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ